สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยเป็นแนวทางของลุงนินเนาะค่ะ ลุงนินบอกว่าข้างเทิงแลนเก้าข้างล่างแลนเจ็ดว่าซั่นพี่น้อง ผู้ใดมักแนวทางลุงนินก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ อันนี้ลุงนินของแท้เด้อพี่น้อง เพราะว่าลุงนินเป็นคนลงเองเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดมักเลขแลน ของลุงนินก็แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของพี่หนวดใจดี แนวทางบนว่าซั่นพี่น้องจ้าแนวทางเทิงเนาะ งวดที่แล้วเก้ากับหนึ่งมาโตว่าซั่นพี่หนวดว่างวดนี้ศูนย์กับสองตัวไหนจะมาเนาะค่ะสำหรับแนวทางของพี่หนวดใจดีเนาะพี่น้องเนาะ มักก็ค่อยว่ากันเนาะค่ะ แนวทางของพี่หนวดเพิ่นสิมีหลายสูตรแน่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดติดตามผลงานเพิ่นก็แคปหน้าจอบางที่ยายไผก็เอาลงมาลงให้บ่ครบเนาะพี่น้องเนาะบางที่เลขหลายหลายก็ยายไผก็บ่เอามาลงให้เนาะพี่น้อง มักกะจังว่ากันเนาะค่ะสำหรับแนวทางของลุงเอ่อพี่หนวดใจดีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสิบบนสิบบนเอ่อสุขอยู่ที่ใจเนาะค่ะงวดที่แล้วเก้าศูนย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะมาอ่ามาเก้าเนาะจ้าออกเก้าเจ็ดเนาะค่ะงวดนี้สิบบนอยู่ที่ศูนย์หนึ่งสองว่าตัวใดสิมาว่าสั่นสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางหน่วยข้างเทิงว่าสั่นหน่วยบนแอด เอ่อวันชัยเนาะค่ะ แอดวันชัยบอกว่าหน่วยบนอยู่ที่ ศูนย์ สาม เจ็ด สอง อ่า สอง หก แปดเนาะค่ะพี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มักก็คอยจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะคอยว่าน้ำกันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของเยลาเนาะ ชุดเน้นเนาะสั้นเยลาว่า เยลาบอกว่างวดนี้สามตัวเน้นอยู่ที่ เจ็ดศูนย์สี่ สองตัวศูนย์สี่ อันนี้คือแนวทางเทิงเนาะ แนวทางล่างเพิ่นบอกว่าแปดเจ็ดตัวเดียวพี่น้อง พิจารณาได้เนาะ แต่ว่าแปดติดดับอาจารย์ชนะพลเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อ่า เพิ่นบอกว่าแนวทางสอง อ่า เด่น เด่นล่างตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ ล่างตัวเดียวพี่น้องขอมากขอแนวทางเด่นล่างของแอดแปดแปดเก่าๆในวาสันพี่น้องมาแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่างวดที่แล้วเพิ่นให้เก่าเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าหกมาล่างแน่นอนว่าซั่นหกอีหยังดีล่ะพี่น้องหาแนวมาใส่หกซะแม่ หกอะไรดีผู้ใดมีผู้ใดมี ผู้ใดมีแนวทางดีๆก็คอมเมนต์มาใต้คลิปแบ่งปันก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แบ่งปันใต้คลิปได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าสิบล่างสิบล่างแนวทางของแอดนำพูเนาะอ่างวดที่แล้วแอดนำพูสิบล่างให้เก่ากับสองมาเก่าเนาะจ้ะงวดนี้ให้เจ็ดตัวเดียวแค่นแค่นหกเจ็ดตีพี่น้อง หกเจ็ดตีพี่น้องค่ะระวังดีๆเด้อพี่น้องพ่อสอเนาะค่ะหกเจ็ดเจ็ดหกเนาะพ่อน้องเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ต่ออันนี้เป็นแนวทางหลักสิบเด้อแนวทางของแอดนำพูเนาะผู้ใดขอแนวทางเด่นล่างแอดนำพูมาแล้วเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อาจารย์รับแร่วาสันข้างเทิงหกห้าเจ็ดข้างล่างห้าเจ็ดและหกเจ็ดวาสันพี่น้องเอาสำหรับแนวทางของอ่าอาจารย์รับแร่เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางครบหลักบนวาสันพี่น้องศูนย์ห้าหกเจ็ดเพิ่นก็เลยบอกว่าคู่โตดบนอยู่ที่ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ หกศูนย์ หกเจ็ด ศูนย์เจ็ดแนวทางของปูชัยเนาะ มาครบหลักบนว่าสันพี่น้องเพิ่นว่าเอาผู้ใดมักแนวทางปูชัยก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ห่วย ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่พี่น้องถามหาหลายเพิ่นบอกว่าชุดตัดลอกก่อนเนาะพี่น้องเนาะชุดตัดรอก่อนงวดที่แล้วเขาหนึ่งเก่าตกกลับเนาะจ้ะมาตามต่อเพิ่นบอกว่างวดนี้บนล่าง เพิ่นบอกว่าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เก้าหนึ่ง เก้าหกและเก้าเจ็ด โอเลขดับเพิ่นต้นนี่ ไม่ออกนะคะว่าสั้นประหยัดงบอ๋อเลขดับเพิ่นดับบนล่างไม่มาเนาะค่ะเนาะเอาแล้วอีกชุดหนึ่งมาเอาเลขดับไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เก้าหนึ่ง เก้าหกและเก้าเจ็ดบ่มาดอกว่าสั้นพี่น้องเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะรวยรวยสับเนาะซื้อเพิ่น อาเลขดับเด้อไม่ออกนะคะว่าสั้นเพิ่นว่าเอาล่องเบิ่งค่ะพี่น้องเอาล่อเลขเด่นเพิ่นบาดเอาเลขดับเพิ่นไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขดับเพิ่นมาซ่าซาเนาะโอ้เลขเด่นเพิ่นมาซ่าซาเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเอ็ดรัชนกเนาะ เลขติดล่างว่าสั้นเลขติดล่างมาได้หนึ่งถึงสองตัวเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าหนึ่งสองเอ่อหนึ่งสองสี่หกเก้า หนึ่งสองสี่หกเก้าเลขหนึ่งติดดับยายไพ่กับสีเหลือสองสี่หกเก้าแหงย่อเข้าไปก่อนแหงย่อเข้าไปไกลเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะให้เดาใจแอดรัชนกแอดรัชนกจะมักหนึ่งบ่งวดนี้ให้เดาใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเลขสี่ยายไพ่ติดเด้อพี่น้องเด่นสี่ยายไพ่ติดเด้อพี่น้องเด่นสี่ล่างอันนี้คือแนวทางเลขติดล่างของแอดรัชนกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าฟาดลอยบนตัวเดียวแขนแขนแนวทางนักรบอิสระเนาะงวดที่แล้วฟาดศูนย์ว่าสั่นมาศูนย์เก้าเจ็ดเนาะค่ะงวดนี้ฟาดแปดแปดมาอ่าลอยบนว่าสั่นพี่น้องสำหรับแนวทางของนักรบอิสระเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าวงในนนทบุรีว่าสั่นวิ่งบนตัวเดียวแขนแขนสองว่าสั่นพี่น้องอ่ะว่าไปตามสูตรเพิ่นมักสูตรใดก็จังแคปหน้าจอสูตรนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง แอดหนึ่งค่าแค่บนอย่างเดียวหากับหกมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดหนึ่งค่าแค่เนาะพี่น้องเนาะมักกะจังว่ากันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบ่ๆหลายดอกเก็บข้อว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวแขนๆก็คืออ่าศูนย์สองว่าสั่นเนาะจ้ะหลุดศูนย์กับสองเนาะเอาชุดเต็มแคปหน้าจอบ่ๆหลายเก็บข้อว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะมักตัวใดก็จังว่ากันเนาะ คอยจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของ แนวทางของอัน แนวทางของ เอส เค อี เนาะลั่นล่างลั่นล่าง เอส เค อี เนาะค่ะลั่นล่างของ เอส เค อี เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าอ่าแปดเด่นสองร่องแปดเนาะค่ะถ้าแปดติดดับเหลือสองตัวเดียวแขนแขนพี่น้องเหลือสองตัวเดียวแขนแขนเนาะค่ะ มักกะจวดจาดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเอ็ดกับตันเนาะเด่นล่างเอ็ดกับตันว่าสั่นเพิ่นว่า แอดกัปตันเราให้มาเราบอกว่าเอ่อหากับเก่ามาตัวใดตัวหนึ่งสำหรับแนวทางเด่นล่างแอดกัปตันเนาะพี่น้องเนาะค่อยๆไปนะพี่น้องเพื่อไปเร็วพี่น้องว่าไปเร็วแล้วบ่ทันคันเว้าซ่าผัดว่ายายไผจักเฮ็ดอีหยังบ่เว้าผัดสิว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อ ตังหมดก่อนพุ่นเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งค่ะสูตรนี่สามตัวบนว่าซั่นเพิ่นน่าจะเน้นอ่าหนึ่งแปดเจ็ดเนาะค่ะอพิจารณานำเพิ่นได้เด้อพี่น้องมักตัวใดก็จังว่ากันตัวนั้นเนาะค่ะเนาะค่อยจวดจาดกันตัวนั้นเนาะค่ะ เอาไปตามสูตรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยพิจารณานำกันเนาะค่ะ มักตัวใดก็ค่อยจวดเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะ สูตรนี้ให้มาเลขสามตัวถึงมาเบิ่งค่ะพี่มันอาจจะมาได้บนล่างล่ะพี่น้องงวดที่แล้วมาข้างเทิงเนาะค่ะ งวดนี้ตามต่อจ้าเด่นอยู่ที่แปด แปดเจ็ด แปดแปดว่าซั่นซ้ำนี่พิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าเฮาปิดท้ายโดยแนวทางอ่าเลขลับวงในกองสลากแต่ว่าเป็นแนวทางสามตัวเทิงเนาะค่ะพี่น้องหนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดมักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึมได้เนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคนเด้อจ้าว่าจาใดที่ยายไพ่บอกบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า